มาดูพี่เลี้ยงกำลังจะให้มันตาโกนะครับ หมับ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  ลูกหมาอายุ 22 วันนะครับ กินมันตาโกมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ฝากเลี้ยงอายุ 17 วัน มาอยู่กับพี่ๆด้วย ก็เอามันตาโกใส่ถุงนะฮะ แล้วก็ตัดปลายถุงอย่างที่เป็นคลิปเคยแนะนำ ก็ค่อยๆป้อนนะครับ วนไป กินตัวละคำสองคำ หมุบหมับหมุบหมับ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายไปเตรียมอาหารลูกหมาวัยอ่อนนะครับ สะอาดปลอดเชื้อนะครับ ตักใส่ถุง ตัดปากถุง บีบใส่ปากได้เลย
ทางปปช.มีการชี้มูลสสปารีณาแล้วนะคะโดยระบุว่า
เด็กๆกินเป็นแล้วนะฮะ รู้แล้วว่านี่คืออาหารนะครับ
มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็จะมีการส่งเรื่องนี้ให้กับศาลฎีกาวินิจฉัยนะคะซึ่งถ้าศาลวินิจฉัยว่าผิด
ในมันตาโกเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนะครับ ซึ่งเขาได้มาจากกลิ่นของน้ำนมแม่ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มกินมันตาโกได้ง่ายนะฮะ เราใช้เวลาป้อน ให้เขารู้จักกินรู้จักกลืนเนี่ยแค่
กรณีที่ไปยึดถือ
2 วันก็โอเคละ
และใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐโดยมิชอบ
เห็นไหมครับ
ก็เป็นที่ดินที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ลูกหมาไม่มีย้วยนะครับ
คำนวณเป็นค่าเสียหายประมาณ
แน่นปัก
3 บาทนะคะ
จะเห็นว่าเจ้า
การเข้าครอบครองที่ดินโดยมิชอบ
ชื่ออะไรนะบูแกตตี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อบูแกตตี้ ยืนแล้วนะครับ หมาพวกนี้เดินเกือบหมดแล้วนะครับ
และเมื่อจะมีการนำพื้นที่ดังกล่าวไปปฏิรูปที่ดิน
บูแกตตี้กับเจ้าตัวฝากเลี้ยงเจ้า ดิลเลอร์นะครับ ยืนแล้วเดินแล้ว ตัวอื่นก็ตามๆกันมาครับ
เจตนาของผู้ต้องหาที่ต้องการที่ดินเนี่ยมิให้ที่ดินบริเวณดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินในการปิดโอกาสหรือป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินผู้แสวงหาผลประโยชน์จากที่ดินของรัฐเพื่อประโยชน์ของธุรกิจตนหรือ
ช่วงนี้ก็ยังป้อนอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราเริ่มผสมมันตากรีนเนี่ยเราก็จะให้ในชาม นะฮะ แล้วก็ให้กินเอง ให้ตลอดเวลานะครับ
ความร้ายแรงนั้น
โอเค
การบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ของ